เจริญพรแด่สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ผ่านมา รับชมในช่อง YouTube ของ พระแก้วชยันโต ซึ่งกับผมหรืออาตมาภาพได้จัด ทำนำคลิปเสียง การบรรยายธรรมต่างๆ ของหลวงพ่อบุญเลิศเหมโกหรือพระครูประสิทธิ์เขมกุล ซึ่งเป็นอดีต เจ้าวาดวัดสวนประสิทธิ์ และเสียงบรรยาย ธรรม ของ เครือข่ายพุทธบริษัทรักษา พระธรรมวินัย ซึ่ง กระผมหรืออาตมาภาพได้ลงไว้ในช่อง YouTube เมื่อท่านเสียค่าใช้จ่าย ในการ สมัครอินเทอร์เน็ต เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านเข้ามาชมคลิป ทางช่อง YouTube อาจมีโฆษณาเนื่องจาก ทาง Google ซึ่งเป็นเจ้าของช่อง YouTube นั้นได้ ประกาศว่าวันที่หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ก็จะมีโฆษณาเข้า ทุกๆช่องที่เป็น ช่อง YouTube ต่างๆ ซึ่งก็เป็นการ จะเรียกว่าหารายได้ หรือว่ามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เหมือนสมัยตอนที่เราเป็นเด็กๆมีหนังขายยา ฉะนั้นสาธุชนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป การบรรยายธรรมะต่างๆ ท่านสามารถที่จะ นำธรรมะของช่อง การบรรยายธรรมการบรรยายพระวินัยนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดเข้าไปเก็บไว้ในโทรศัพท์ ของท่านได้ ดังนั้นจึง ทำคลิป มาประชาสัมพันธ์ให้กับสาธุชนทั้งหลาย ได้รับทราบหากว่าท่านใด อยากจะ เก็บ ธรรมะการบรรยายไปฟังเอาไปฟัง ก็สามารถที่จะคลิกและก็ดาวน์โหลดได้ ซึ่งเจ้าของช่องก็ส่วนมากก็จะใช้ คอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ นะดังนั้น จึง นำรูปแบบของการเปิดช่อง นะ ให้ดูว่า ช่องที่กระผมหรือ อาตมาภาพได้ลงไว้นั้น ก็มีลักษณะเหมือนที่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ นะฉะนั้นท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะ นำไปเก็บก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเก็บได้ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ เพราะว่า ช่องของกระผมหรืออาตมาภาพนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการกุศลไม่หวังผลกำไร เป็นการศึกษาของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าหากว่ามีประโยชน์แก่ท่าน ท่านก็สามารถที่จะนำไปใช้ ในชีวิต ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่านได้ ดังนั้นจึงอนุโมทนาประชาสัมพันธ์ มาณโอกาสนี้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบ ไม่ต้องขออนุญาตในการนำคลิป ธรรมะการบรรยายธรรมต่างๆที่กระผมหรืออาตมาภาพได้ ลงไว้แล้วนี้ไปใช้ได้ จึงประชาสัมพันธ์ มาณโอกาสนี้ จาก พระแก้วชยันโต